ทั้งรำทั้งดนตรีนะคะ
โอเค
พร้อมยังคะจอห์นนี่
ครับผม
ค่ะพร้อมผม โอเคค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจอห์นนี่ครับ แย่ครับผม โอเคครับ โอเค มีท่านเศรษฐีผู้หนึ่ง ไม่มีบุตร แต่ต้องการบุตรมาก ด้วยถูกนักเลงสุราที่บ้านใกล้กันนั้น กล่าวคำหยาบช้าต่อเศรษฐี ท่านเศรษฐีจึง กล่าวถามว่าเหตุใดท่านจึงกล่าวดูถูกเราผู้มีสมบัติมาก นักเลง สุราตอบกลับว่า ถึงแม้ท่านเป็นผู้มีสมบัติมาก แต่ท่านก็ไม่มีบุตร เมื่อเสียชีวิตแล้ว สมบัติ เหล่านี้ก็สูญเปล่า เรานั้นมีบุตร ย่อมประเสริฐกว่า ท่านเศรษฐีจึงได้จัดพิธีบวงสรวงขอบุตรจากพระอาทิตย์และพระจันทร์ รอนานสามปี ก็มิได้เกิดบุตร เมื่ออาทิตย์ยกขึ้นสู่ราศีเมษ ท่านเศรษฐีจึง พาบริวารไปบวงสรวง ขอบุตรจากพระไทย พระไทยมีความเมตตาสงสาร เศรษฐีผู้นี้จึงได้ขึ้นไปบนสวรรค์ ทูลขอบุตรจากพระอาทิตย์ให้แก่เศรษฐีผู้นั้น พระอาทิตย์จึงให้ธรรมบาลกุมารเทวบุตรทรงมาเกิดเป็นบุตรของ ท่านเศรษฐี